โอ้ย นี่อะไรกันเนี่ย เราสะดุดอะไรไป นี่มันของเล่นของลูกนี่นา ทำไมมันอยู่ตรงนี้ได้ ลูกทำไมไม่เก็บเป็นที่เป็นทาง คงต้องได้ดุลูกซะหน่อยแล้ว
พ่อคะหือ
แต่เอ๊ะ ถ้าเราดุลูกว่าลูกไป ลูกเราจะมีความรู้สึกยังไง ลูกเราจะเสียใจมากไหมนะ
หือ
พ่อเข้าใจแล้ว ทำไมพ่อเองไม่เปลี่ยนมุมมองของตัวเองบ้าง ว่าที่พ่อเดินไปเตะของเล่นของลูกนั้น มันก็วางอยู่ตรงนั้นมาตั้งนานแล้ว หลายวัน ทำไมพ่อถึงไม่โทษตัวเอง ที่จริงแล้วพ่อซุ่มซ่ามเอง พ่อขอโทษนะลูกที่พ่อใช้แต่อารมณ์ ต่อไปนี้ พ่อจะเปลี่ยนมุมมองใหม่ ฟังเสียงหัวใจของลูกมากขึ้น
ขอบคุณพ่อมากๆเลยนะคะ